สวัสดีครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราไปแห่อ่าอยู่ ศรีสะเกษมาครับ เราก็ ก่อนเราสิมาแห่อยู่ท่าตูมมื้ออื่นเช้าเนาะครับเนาะ วันที่สามสิบเอ็ดแห่อยู่ท่าตูมครับ อยู่บ้านยางกระจับครับ ก็เลย ขออนุญาตแวะจูนเสียงรถ แวะจูนเสียง กลางหน้ากับแหลมหน้า รถแห่ก่อนครับ พอดีว่าถอดแหลมลง กับปิดไฮลงอีกนะครับเนาะ นะครับตั้งไมค์ จูนเสียงรถครับ ระยะตรงหน้ารถครับ จูนโดย เอ อ ครับผม อยู่ที่เดินอยู่ชุมเออเออเอออยู่ชุมพลบุรีครับ พอดีว่าสิพักอยู่ชุมพลบุรีมื้อนี้ก็แวะจูนเสียงรถก่อน ครับ จูนจักหน่อย เพื่อให้มัน อรรถรสในการฟังของผู้ฟังท่านผู้ชม ในการฟังนะครับ ตั้งไมค์ระดับหูของคนฟังครับ ระยะก็สิประมาณ ห้าสิบเมตร ประมาณนี้ครับ ขออนุญาต จูนเสียงขออนุญาตใช้พื้นที่ครับ เดินกว้างๆครับ ไมค์ตั้งอยู่พู้นครับ ดำดำ รถแห่ จูนเสียงจักหน่อยก่อน ก่อนสิแห่งานมื้ออื่นเช้า ต่ออีกติ
แม่นสั่นโพดเส้นน้อยไปใส่ เส้นน้อยยาวไหม ไปจูนไปจูนเก่า
มึงบ่ถามอ้ายเหรอ ไอ้ซัน ไอ้ซันแหม มันอยู่บ้าน เอ้า คือเห็นแต่ขาคน ไอ้ว่าสิเฮ็ดหยังครับมื้อนี้ครับ
ไปเปิดข้างนั้นเลยนะ
ฮะ
เปิดข้างข้างนั้น
เอาไอ้ว่าเฮ็ดหยัง
ไปไปยก
ไอ้ว่าคือหล่อแท้
ทำอะไรกินน้อง
เดี๋ยวสิจูนเสียงครับ สักครู่มาจูนเสียงกัน จูนบ่โดนดอกไอ้ว่าว่าครับผมจากที่เดินสายมาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังทำจวดจาดจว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 ดอยู่ ไม่อยู่พุ่นครับไกลกว่าเก่าเอาสายมาพ่วงอีกเมื่อกี้ จูนเองครับไอ้อ้อจูนเองเลย นี่แหลมมาเนี่ย มหันกลางรอบแรกเบสครับเบสผมทายว่าท่าน นี่แหลมครับ จูนเองครับผม ใส่พื้นที่สักครู่ครับ ว่าโดนครับว่าโดนว่าถึงครึ่งชั่วโมงหรอกครับ จูนแล้วก็จะต้องเปิดเพลงเบิ่งครับ ตอนนี้จูนแหลมอยู่ครับฝากติดตามด้วยครับเด้อ รถแห่ทีมออดิโอตัวที่หนึ่ง ช่องแม็คซ์ซอยตันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ